อันนี้อัปเดตล่าสุดนะผมคือ 04:32นะจากคลิปที่ผมลงไปเมื่อกี้เนี่ยคืออันนี้นะ คือตอนนี้ผมลองเข้า map อื่นก็โอเคปกติแต่ผมแนะนำนะอย่าเพิ่งเข้าดีกว่า ไอ้ map ที่อันไหนสำคัญสำคัญอย่าเพิ่งเข้าเอาทางที่ดีอย่าเข้าเลยดีกว่านะผมเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันอาจจะแบบเราเล่นไปแล้วมัน Data ไม่ save หรือบางเผลอๆเนี่ยร้ายแรงเลยอาจจะแบบ โดนรีทิ้งแบบโดน Data นั้นโดนรีไปเลยนะบาง map นะผมทางที่ดีอย่าเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ผมก็ลองเข้า map อันที่มันเข้าได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมลอง map อื่นด้วยอะ map นี้อะแต่มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะแต่ผมแนะนำอะอย่าไปเข้าเลยนะครับผมอันไหนที่เข้า แบบเอาง่ายๆอะเข้าถ้าสมมติเราเข้าได้แล้วเนี่ยก็อย่าเข้าเลยนะเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับผมแบบเดี๋ยวแล้วแต่ทุกคนนะแล้วแต่ทุกท่านเลยถ้าไม่กลัวก็เข้านะครับผมแต่ก็ ประมาณนี้นะครับผมแต่ผมก็แนะนำอ่ะอย่าเพิ่งเข้าดีกว่าไอ้ map ไหนสำคัญสำคัญเล่นเยอะๆเล่นแบบ map ไหนที่เราฟาร์มมาเยอะๆอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง map ดาฮูดแล้วกันอ่ะสมมติผมดาฮูดเข้าก่อน ผมจะลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเนี่ยเอ้ย ตอนนี้ผมก็ประกาศให้คนอื่นๆก็บางคนก็รู้นะครับผมว่าอะไรยังไง ไปเดี๋ยวผมเข้า อ่ะ อย่างเช่นดาฮูดอ่ะดาฮูด นี่ดาฮูดก็เข้าได้โอเค ประมาณนี้แต่ผมดูก่อนว่ามันปกติไหม รอก่อน รอไปรอไป นี่เห็นไหมมันก็โหลดโอเคอะไรให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม โอเค ลองดูดิเนี่ยมันก็โหลดให้แล้วยกเว้นปืน รูปยังไม่โหลดนี่เรียบร้อยนี่ โหลดหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้มันก็ได้ตามปกติเนาะตอนนี้แต่มันก็ยังโหลดไม่เสร็จว่ะนี่โหลดเสร็จละ โหลดอะไรก็ต่ออะไรเสร็จแล้วประมาณนี้ แต่ก็นั่นแหละครับทางที่ดีอย่าเข้าเลยนะผม เข้าได้ก็อย่าเพิ่งเข้าดีกว่านะผมก็เพื่อความปลอดภัยของรหัสด้วยนะครับผมรอให้เขาอัปเดตให้เสร็จแบบเต็มที่รอประกาศดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้อัปเดตเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะโอเคส่วนผมก็ดื้อครับจะเล่นทำไมหยอไปแล้วบ๊ายบาย มาอัปเดตแค่นี้แหละไปละ